คลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เจ้าแรกเจ้าเดียว ในประเทศไทยและในทวีปเอเชียนะครับ นวัตกรรมดีท็อกซ์สารพิษ อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับ สารสกัด คลอโรฟิลล์เข้มข้นจากต้นอัลฟาฟานำเข้าจาก ประเทศสหรัฐอเมริกานะครับ โดยบริษัทดีซูซ่า เป็นผู้ ผลิตให้กับบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะครับ วันนี้เรามาดูกันนะครับว่าคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ช่วยคุณได้อย่างไรนะครับ ต่อมานะครับ คลอโรฟิลล์คืออะไรนะครับ มีคนถามกันมามากมายนะครับ ว่าคลอโรฟิลล์คืออะไร คลอโรฟิลล์ในที่นี้นะครับ เป็นสารสีเขียวที่อยู่ในพืชทั่วไปนะครับ พืช ที่มีสีเขียวมีคลอโรฟิลล์ทั้งหมดนะครับ แต่เราไม่สามารถที่จะนำคลอโรฟิลล์ไปใช้ได้ เนื่องจากเราไม่มีน้ำย่อยอะไมเลสนะครับ ในกระเพาะอาหาร จึงจำเป็นที่จะต้องสกัดเข้มข้น ออกมานะครับ โดยบริษัทดีซูซ่านะครับ ได้ทำการวิจัย สกัดเอาคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกมานะครับ คลอโรฟิลล์ที่ทางการแพทย์ทั่วไปยอมรับนะครับ ก็คือคลอโรฟิลล์ที่มีความบริสุทธิ์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะครับ คลอโรฟิลล์ของบ้านสมุนไพรชัยมงคลนะครับ เป็นคลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ นำเข้าจากประเทศสหรัฐอเมริกา แน่นอนครับ หยอดตาทาแผลได้ เพราะไม่มีสารสเตียรอยด์นั่นเองนะครับ คลอโรฟิลล์จากต้นอัลฟานี่ครับ ลักษณะของต้นอัลฟานะครับ เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ รากของเขาจะหยั่งลึกถึง สาม เมตรนะครับ สะสมธาตุอาหารมากมายนะครับ ถิ่นกำเนิดเกิดขึ้นในทะเลทรายนะครับ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการสะสมอาหารนะครับ สมัยก่อนนะครับ เขาเป็น อาหารอูฐนะครับ จะเกิดขึ้นบริเวณโอเอซิสนะครับ จะเป็นอาหารอูฐเพื่อที่จะเดินข้ามทะเลทราย เพราะฉะนั้นเมื่ออูฐกินเข้าไปแล้วแข็งแรงมากๆนะครับ นี่คือกระบวนการผลิตนะครับ สิบห้า ขั้นตอนของบริษัทดีซูซ่านะครับ ที่เป็นผู้ผลิตให้เรานะครับ สกัด ออกมาให้ได้คลอโรฟิลล์บริสุทธิ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยกระบวนการกระเทาะผนังเซลล์ออกมานั่นเองนะครับ สองรางวัลโนเบลนะครับ ท่านแรกนะครับ ดอกเตอร์ริชาร์ดวิสเตเตอร์นะครับ เป็นผู้ค้นพบนะครับ สูตรโครงสร้างโมเลกุลของคลอโรฟิลล์ อีก สิบห้า ปีต่อมานะครับ ดอกเตอร์ฮันส์ฟิชเชอร์นะครับ ค้นพบสูตรโครงสร้างทางเคมีของ ฮีโมโกลบิน หรือว่าเม็ดเลือดแดงนั่นเองนะครับ ปรากฏว่า สอง สูตรโครงสร้างนี้ คล้ายคลึงกันมากนะครับ แตกต่างกันแค่คลอโรฟิลล์ให้สารสีเขียว เม็ดเลือดแดงให้สารสีแดงนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าเป็นคู่แฝดกัน สามารถที่จะทดแทนกันได้เลยนะครับ ระหว่างคลอโรฟิลล์กับ เม็ดเลือดแดงนะครับคลอโรฟิลล์ก็คือเลือดพืชนะครับ แล้วก็เม็ดเลือดแดงก็คือเลือดคนนั่นเองนะครับเป็นคู่แฝดกัน คลอโรฟิลล์ ที่ผมบอกไปแล้วนะครับคลอโรฟิลล์ต้องมีความเข้มข้นอย่างน้อย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ทางการแพทย์ยอมรับนะครับแล้วก็ต้องเป็นคลอโรฟิลล์ชนิดที่ละลายน้ำได้นะครับ คลอโรฟิลล์บ้านสมุนไพรชัยมงคลนะครับผ่านกระบวนการขั้นตอน พิเศษนะครับสกัด สิบห้า ขั้นตอนนะครับเพื่อกระเทาะผนังเซลล์โครงสร้างของคลอโรฟิลล์ก็คือเป็นคู่แฝดของเม็ดเลือดแดงเป็นนาโนเทคโนโลยีนะครับ กระบวนการย่อยหรือว่าการนำไปใช้ประโยชน์รวดเร็วมากๆนะครับคลอโรฟิลล์ มาดูกันชัดๆนะครับว่าคลอโรฟิลล์เป็นคู่แฝดของเลือดอย่างไรนะครับนี่ครับสูตรโครงสร้างของคลอโรฟิลล์ นะครับนี่คือสูตรโครงสร้างของเม็ดเลือดแดงแตกต่างกันแค่ เอ็ม จี กับ เอฟ อี เท่านั้นเอง สามารถทดแทนกันได้ครับ องค์ประกอบของคลอโรฟิลล์มีอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับกรดอะมิโนจำเป็นแปดชนิดที่สำคัญต่อร่างกายที่ร่างกายไม่สามารถสร้างได้อยู่ในคลอโรฟิลล์มีเมไทโอนีนนะครับเมไทโอนีนจะช่วยสมานแผลป้องกันเชื้อโรคมีซาโฟนีนซาโฟนีนจะมีประโยชน์ในเกี่ยวกับการย่อยไขมันในระบบร่างกายนะครับมีวิตามินต่างๆวิตามิน A วิตามิน B วิตามิน D วิตามิน E วิตามิน K มีแมกนีเซียมนะครับจะช่วยดูดซับและก็ดักจับแคลเซียมเสริมสร้างกระดูกในร่างกายเรามีเอนไซม์หลักแปดชนิดนะครับที่กระตุ้นกระบวนการในร่างกายของมนุษย์นั่นเองนะครับ